สวัสดีครับ Hroyrang Studio ผมลุงศักดิ์ครับ วันนี้เราต้องมาพูดถึงเรื่องคุณช่อพรรณิการ์ ซึ่งถูกตัดสิทธิการเป็นนักการเมืองตลอดไปห้ามลงตำแหน่งใดๆ ไม่ว่าจะเป็นอบตอบจเหลืออยู่สิทธิ์เดียวที่ให้ได้นะครับ ทั้งชีวิตนี้คือยังมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ ประชาชนหลายคนทั้งคนที่มีความรู้ความเข้าใจทางกฎหมายบอกว่ามันไม่แฟร์ต่อคุณช่อเลย แค่รูปภาพภาพเดียว ซึ่งจะบอกว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ไม่ใช่ เรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันเลย คลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก ophtus ophtus แว่นตาแห่งความชัดเจนแห่งการเป็นประชาธิปไตย ถ้าใครอยากจะไปซื้อไปหาก็เข้าทางเว็บไซต์ไปได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกโค้ดรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทจาก Hroyrang Studio ด้วยนะครับ มารู้จักนักการเมืองฝีปากกล้าช่อพรรณิการ์ วานิชซึ่งเต็มไปด้วยเหตุผลทำให้ฝ่ายตรงข้ามจะต้องยอม ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี เรียนจบรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ส่วนปริญญาโทมาจากลอนดอนนู่น รัฐศาสตร์และเกษตรศาสตร์ เคยเป็นผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวช่องร้อยทีวี รู้จักไหม จากนั้นได้เบนเข็มมาเล่นการเมืองในฐานะโฆษกพรรคอนาคตใหม่ เดินสายคู่ธนาธรและก็ปิยบุตร ลงสนามครั้งแรกก็ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่เลย แต่ไม่ถึงปีครับ ถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรค เธอในฐานะกรรมการบริหารพรรค สิบหก คนนู่นโดนตัดสิทธิการเมือง สิบ ปีเลย จนกระทั่ง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถูกศาลตัดสิทธิการลงรับสมัครเลือกตั้งทุกอย่างทั่วประเทศตลอดไปตลอดชีวิตเลย ถูกประหารชีวิตทางการเมือง ซึ่งถึงจะเป็นอย่างไรคุณช่อบอกว่าไม่มีใครสามารถที่จะมาตัดสิทธิ์ในการที่จะใช้ชีวิตต่อสู้ทางการเมืองร่วมกับพี่น้องประชาชนตลอดไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะ วันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี หกหก ศาลฎีกาได้ประกาศคำพิพากษาที่ปปชได้ชี้มูลไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี ห้าสาม ที่คุณช่อได้โพสต์ภาพอยู่ภาพหนึ่งพร้อมด้วยข้อความว่าไม่ควรมีคำบรรยาย จริงๆแล้วมันเป็นภาพที่ถ่ายตั้งแต่คุณช่อตอนเรียนจบยังมีแต่งชุดคุยของนิสิตนักศึกษาอยู่มารับปริญญา ภาพเนี้ยตอนที่ศรีสุวรรณไปร้องเนี่ยมันก็เป็นประเด็นไปอยู่พักหนึ่งแล้ว คุณช่อก็ออกมาอธิบายให้สังคมได้เข้าใจแล้วนะ เรื่องราวมันก็จบลงลงไปแล้ว มันเป็นการสร้างความรู้สึกให้รู้สึกว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม เพราะว่ามันมีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวหลังรัฐประหารอะไรต่างๆ แล้วเขาก็เขียนข้างหลังภาพว่าไม่ควรมีคำบรรยายมันก็ตีความกันไปต่างๆนานา แล้วด้วยถ้อยคำที่อัดพ้อต่อว่าเกี่ยวกับการทำรัฐประหารปี สี่เก้า ว่าการชี้หน้าว่าคนนั้นไม่จงรักภักดีอะไรต่างๆนี่แหละมันเป็นถ้อยคำที่มันดึงภาพนี้มาให้สอดคล้องกันแล้วก็สร้างประเด็นโดยอ้างว่าเป็นการโพสต์ภาพประชดประชันล้อเลียนสถาบันกษัตริย์และตอนนั้นน่ะก็ถูกสร้างการดูหมิ่นเกียรติชังเพราะพวกที่ถูกกล่าวหาว่าไม่รักสถาบันก็ถูกล่าแม่มดตลอดมาตอนนั้นน่ะไม่เห็นมีใครพูดถึงคุณช่อก็ได้บอกว่าขอร้องเลยอย่าเอาเรื่องของสถาบันมาโจมตีกันเลย เพราะฉะนั้นก็ขอโทษไปว่าภาพนี้ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็มีการอธิบายไปหลายอย่างว่าไม่ได้มีเจตนาสร้างความดูหมิ่นเกลียดชังอะไรหลังจากนั้นคุณช่อก็ตั้งค่าโพสต์เนี่ยเป็นโพสต์ส่วนตัวตลอดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วนั่นแหละเจ้าศรีสุวรรณก็เลยไปจัดการไปร้องปปชบอกว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสมมันจะทำให้อ้างอิงไปถึงสถาบันประชาชนรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีอันควรศรีสุวรรณอีกแล้วศรีสุวรรณมันระบุลงไปเลยว่ามันเป็นการขัดต่อมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั่นแหละศาลตัดสินตามคำสั่งไอ้ศรีสุวรรณตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตราสองหนึ่งเก้าในรัฐธรรมนูญปีหกสิบจากนั้นก็มีการต่อสู้คดีเรื่อยๆมาส่วนเรื่องคดีหมิ่นพรบคอมอ่ะยกฟ้องแต่อัยการแม่งไม่ยอมมันกัดไม่ปล่อยมันรู้ว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องถูกยกฟ้องแต่ต้องเอาไปฟ้องใหม่เพื่อให้มันคาไว้เพื่อจะเป็นชนะปักหลังเอาไว้วันใดวันหนึ่งที่ศาลฎีกาจะตัดสินเรื่องจริยธรรมนี่ไงมันปักหลังให้มาถึงตรงนี้เพราะว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันสามารถที่จะเอาคุณช่อเนี่ยออกจากการเมืองได้เด็ดขาดถ้าเกิดว่าไอ้อัยการไม่อุทธรณ์ต่อเรื่องพรบคอมการตัดสินเรื่องจริยธรรมเนี่ยไม่ชอบธรรมจริงๆแล้วแม่งก็ไม่ชอบธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้วภาพภาพเดียวนี่นะสามารถจะตัดสินว่าคนไม่มีสิทธิ์จะลงการเมืองตลอดชีวิตแล้วภาพที่ไม่มีความผิดทางกฎหมายด้วยมันเป็นยังไงประเทศนี้ไม่ผิดทางกฎหมายแต่ผิดจริยธรรมโลกใบนี้มันมีไว้แล้วอย่างนี้ไอ้คนที่ทำคดีต่างๆนานาเนี่ยไม่ยังเป็นการเมืองได้ยกตัวอย่างนะไม่รู้ใครก็ไม่รู้แม่งเอ้ยเกิดเรื่องอยู่ที่ออสเตรเลียศาลตัดสินว่าผิดทุกอย่างของที่นั่นแล้วพอมาถึงประเทศไทยขึ้นไปพูดอยู่ในสภาบอกว่ามันคือแป้งแบบเนี้ยไม่ผิดอะไรเลยแล้วคนทั้งในสภาที่เป็นฝ่ายรัฐบาลก็ยกมือให้อย่างเงี้ยไม่พูดถึงจริยธรรมบอกว่ากฎหมายต่างประเทศมาใช้กับประเทศไทยไม่ได้แล้วกฎหมายประเทศไทยเขาไม่ผิดนะแล้วมึงมาตัดสินว่าผิดจริยธรรมอะไรกันส่วนคุณช่อก็สู้คดีบอกว่าที่เขาโพสต์เนี่ยโพสต์ตั้งแต่ปีห้าสามอ่ะจะพูดถึงเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเอาก็พูดกันไปซึ่งจริงๆแล้วมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดมันไร้สาระเอาแต่คราวนี้คุณช่อก็บอกต่อว่าแล้วไอ้มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยมันเพิ่งจะมามามีบรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าสามแล้วแล้วเอาปีหกสิบมาตัดสินย้อนหลังแบบเนี้ยมันใช้ได้เหรอปกติแล้วอ่ะที่เขาบอกว่ากฎหมายไม่มีการตัดสินย้อนหลังเนี่ยมันก็หมายถึงแบบนี้อ่ะบอกว่าใครเลี้ยงหมาไม่ได้ผิดกฎหมายถ้าเกิดออกกฎหมายตอนปีหกสิบใช่ไหมเสร็จแล้วกลับไปเจอภาพไอ้คนเนี้ยมันเลี้ยงมีภาพถ่ายการเลี้ยงหมาอยู่เนี่ยตอนตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยจะไปจับเขาผิดไหมแบบเนี้ยยกตัวอย่างใช่ไหมเออเขาบอกว่าเนี่ยภาพเนี่ยคุณเลี้ยงหมาเป็นหลักฐานในการทำความผิดแต่กฎหมายออกปีหกสิบแล้วภาพเก่าเป็นปีห้าห้าแบบนี้ไปเอาผิดเขาได้เหรอมันก็ไม่ได้ไงซึ่งคุณช่อก็สู้ในประเด็นนี้บอกว่าเอากฎหมายมันย้อนหลังไม่ได้นะมันจะมาตัดสินกับเขาแบบนี้ได้ยังไงและอีกอย่างหนึ่งคุณช่อก็ต่อสู้บอกว่าไอ้กฎหมายเนี่ยมันใช้กับพวกที่เป็นนักการเมืองเป็นสสอ่ะศาลก็บอกว่าเอาตอนที่เขาพูดกันถึงเรื่องประเด็นนี้ตอนปีหกสองอ่ะทำไมคุณไม่ลบโพสต์นี้ออกสุดท้ายศาลก็เลยตัดสินว่าคุณช่อผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงที่ไม่ปกป้องจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์อย่างจริงจังและจริงใจมาตรฐานจริยธรรมอันนี้นะเอาตรงๆแล้วมันจะเอาอะไรมาวัด <laughs> ว่าจะต้องปกป้องระดับไหนอะไรยังไงแล้วไม่ลบภาพออกซึ่งภาพตั้งส่วนตัวก็ยังผิดคนก็งงกันทั้งประเทศแหละคราวนี้แล้วก็เลยสุดท้ายแล้วคุณช่อก็โดนโดนตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ทางการเมืองทีแรกอ่ะไอ้ศรีสุวรรณมันร้องแค่สิบปีศาลบอกกูแถมไปเลยตลอดไปใช้คำว่าตลอดไปไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งทุกตำแหน่งเลยอบตอบจจนถึงสสอะไรก็ไม่ได้เสร็จแล้วถ้าไม่ได้เลือกตั้งใครจะมาให้รับตำแหน่งอะไรในทางการเมืองก็ไม่ได้อีกดีนะยังเหลือติ่งไว้ให้หน่อยนึงให้ไปเลือกตั้งได้ให้มีสิทธิ์ไปไปรับเลือกตั้งได้พอมีสิทธิ์ตรงนี้ก็ยังเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้แต่ถ้าโดนแบบคุณปารีณานะตายหาเลยมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเกี่ยวข้องอะไรกับกับการหาเสียงอะไรเลยเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้งซึ่งทั้งทั้งที่ของคดีคุณปารีณาเนี่ยศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินเลยว่าผิดหรือไม่ผิดแต่จริยธรรมไปเรียบร้อยแล้วเออคุณปารีณาเขายังบอกเลยของเขาเนี่ยมันเหมือนคนต่างด้าวไปแล้วซึ่งกลับมาคดีของคุณช่อเนี่ยพอย้อนกลับมาตรงที่บอกว่ามาตรฐานจริยธรรมเนี่ยมันเอาอะไรมาวัดซึ่งเอาของคุณช่อเนี่ยภาพภาพภาพในลักษณะนั้นน่ะลักษณะเดียวนะอาจจะมีหลายภาพแต่ว่าก็คือภาพในลักษณะเดียวกันแบบเนี้ยนะทำให้คนคนหนึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยตลอดชีวิตอ่ะ มันใช่ที่ไหนอ่ะ ซึ่งมันเหมือนกับว่าตัดสิทธิ์ว่าเขาผิดโดยที่เขาไม่ผิดมันเลอะเทอะอ่ะแล้วมันก็จะมีสสอีกคนหนึ่งอยู่พรรคพลังประชารัฐด้วยซ้ำอันนั้นนะเขาถูกตัดสิทธิ์ถูกจริยธรรมว่ารุกที่ป่าสงวนก็ถูกตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิตเหมือนกับคุณช่อถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเรียบร้อยเมื่อวานพออีกวันหนึ่งศาลตัดสินบอกว่าปปชชี้มูลมิชอบเท่ากับว่าเขาไม่มีความผิดในคดีนั้นแล้วก็มาโดนเหมือนคุณช่ออันเนี้ยไม่ได้พูดถึงที่แค่ว่าคุณช่อคนเดียวหลายๆคนโดนไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบเล่นงานแบบแบบไร้เหตุผลน่ะแล้วมันทำให้ความคิดเรื่องรักษากฎหมายเชื่อถือศาลเชื่อถือกฎหมายของคนในประเทศอ่ะพอมันสับสนแล้วมันจะไม่เชื่อถือพอไม่เชื่อถือเนี่ยมันจะลามไปถึงทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในสังคมอ่ะมันจะล่มสลายเอานะครับซึ่งคุณช่อโดนหมวดหนึ่งข้อหกมาตรฐานจริยธรรม ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วพิทักษ์ยังไง <laughs> อันเนี้ย แล้วถ้าเรานั่งเฉยๆแล้วอยู่เฉยๆจะเกิดการพิทักษ์ไหมหรือหรือจะยังไงหรือจะต้องไปดูว่าใครทำอะไรที่แบบหมิ่นหรืออะไรเราจะต้องไปจัดการมันแบบนั้นถึงจะเรียกว่าพิทักษ์ไหมคำว่าพิทักษ์นี่ก็งงอีกจนในที่สุดคุณปรินาพอเกิดเขาตัดสินออกมาปุ๊บเป็นข่าวปั๊บคุณปรินาออกมาโพสต์ทันทีเลยบอกว่ารู้สึกหนำใจเพราะว่าเคยเฉ่งกันมาแล้วไอ้คุณช่อเนี่ยเคยบอกแล้วช่อนักแผ่นดินอะไรแบบเนี้ยแต่คราวนี้หนำใจแต่รู้สึกว่ามันไม่เห็นด้วยที่คุณปรินารู้สึกอย่างนี้เพราะอะไรมันหัวอกเดียวกันคุณปรินาโดนมาก่อนไงก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครที่หนำใจอย่างคุณปรินาแต่ก็ไม่ควรที่จะยินดีปรีดากับไอ้กฎหมายติ๊งต้องอันนี้เพราะอะไรเพราะว่า มันมันไร้สาระแล้วเราไปชื่นชมกับสิ่งที่ไร้สาระเพราะว่ามันเป็นคนอื่นไม่ใช่พวกเราแบบเนี้ยถึงวันวันข้างหน้าเนี่ยสภาพสังคมบอกแล้วไงความศรัทธาต่อความยุติธรรมของศาลพอมันเสื่อมถอยลงไปเนี่ยแล้วพอมาเกิดกับวันนี้เกิดกับคนนู้นกูชอบใจพอมาเกิดกับพวกเรารู้สึกเศร้าเหลือเกินแบบเนี้ยไม่ได้เพราะนั้นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลแบบนี้สังคมจะต้องช่วยกันออกมาพูดออกมาแสดงความคิดเห็นให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันไม่ถูกนะเว้ยซึ่งคุณปรินายังบอกเลยผิดอะไรก็ว่ากันไปตามผิดของกฎหมายตัวบทกฎหมายพอตัวบทกฎหมายที่มันมีการนำสืบอย่างชัดเจนอะไรแล้วก็เอาตรงนั้นจะมาแบบจริยธรรมซึ่งคำว่าจริยธรรมเนี่ยใครคือพวกของคนที่อยู่ในอำนาจที่เป็นคนแต่งตั้งกลุ่มคนที่ตัดสินพวกนี้ขึ้นมาเขาก็คือจริยธรรมที่ถูกต้องบอกแล้วไงมันคือแป้งก็ยังถูกต้องอย่างเรื่องภาพภาพเดียวเนี่ยถูกตัดสินตลอดชีวิตใช่ไหมแบบนี้หรือจริยธรรมอะไรสังคมก็งงเลยตอนที่คุณปรินาโดนคดีเนี่ยคุณปิยบุตรก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมเอาไว้ว่าสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยจริยธรรมเนี่ยของรัฐธรรมรัฐธรรมนูญปีหกสิบมันไม่ได้มีความถูกต้องตามกฎหมายเลยมันเป็นแค่ความรู้สึกของคนที่จะตัดสินว่าเหมาะสมหรือไม่จริงๆแล้วเนี่ยองค์กรทางกฎหมายมันก็ต้องใช้ข้อพิพาททางกฎหมายถ้าจะให้ตัดสินเรื่องจริยธรรมน่ะคงต้องไปหาพระพระพยอมอะไรแบบเนี้ยให้มาตัดสินว่ามีจริยธรรมหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่าวะเท่ากับบทลงโทษเนี่ยมันร้ายแรงเกินไปมันเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองซึ่งก็ชัดเจนอยู่แล้วถูกกลั่นแกล้งกันทั้งนั้นด้านคุณช่อหลังจากที่ถูกตัดสินแล้วเนี่ยเห็นก็ออกมาโพสต์ว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่แสดงความเป็นห่วงมาจากทุกทิศทางคำพิพากษาของศาลวันนี้เป็นการตัดสิทธิ์ในการลงรับสมัครเลือกตั้งแต่สำหรับงานการเมืองที่ช่อทำอยู่ทุกวันนี้ไม่มีใครพรากสิทธิ์นี้ไปจากช่อได้คำนี้โคตรกินใจเลยแล้วยังไม่วายให้คำมั่นสัญญากับคนอื่นอีกนะบอกว่าทุกอย่างที่ดำเนินการทางการเมืองของช่อและในนามผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลหรือว่าในนามของคณะก้าวหน้าไปลงเลือกตั้งสมัครอบตอบจต่างๆจะไปช่วยหาเสียงอะไรทุกอย่างคุณช่อจะดำเนินการนี้ต่อไปไม่ถอยแน่นอนสุดยอดเราเดินมาได้ไกลขนาดนี้เราจะไม่หยุดเดินจนกว่าจะถึงเส้นชัยตัวเราอยู่ที่ไหนแค่ไหนไม่สำคัญที่สำคัญคือประเทศเดินทางไปได้ไกลแค่ไหนต่างหากเล่าซึ่งบอกแล้วไงความเห็นของคนทั่วไปที่รู้สึกสัมผัสได้ถึงความยุติธรรมแบบพื้นฐานไม่ต้องไปเรียนตัวบทกฎหมายคนที่ทำความผิดอยู่ที่ต่างประเทศน่ะศาลตัดสินต้องติดคุกอยู่ต่างประเทศสี่ปีแล้วไม่ใช่ความผิดธรรมดาเป็นความผิดถึงค้ายาแล้วพอมาประเทศไทยมาเป็นรัฐมนตรีแล้วไปพูดในสภาบอกว่าที่ศาลต่างประเทศตัดสินผิดนะมันคือแป้งแบบเนี้ย ไม่มีความผิด แล้วไม่มีความผิดทางจริยธรรมแล้วคนที่เป็นมาเฟียเกิดกระบวนการต่างๆโอ้โหมีพกนู่นพกนี่ลูกน้องถือกันกึ่งกังกันมากมายเคยติดบัญชีผู้มีอิทธิพลเป็นรัฐมนตรีแล้วจะมาปราบปรามผู้มีอิทธิพลอีกต่างหากแล้วมีคนที่มีเกี่ยวข้องกับฟอกเงินคดียาเสพติดสวทรงเอกก็ยังเป็นสวอยู่ได้แล้วก็มีสวบางคนเนี่ยมีอิทธิพลกลางไปอยู่ที่วัดไปยึดวัดครอบครองวัดแล้วสวก็ตัดสินกันเองบอกว่าไม่ผิดจริยธรรมแค่ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ยังอยู่ดำรงตำแหน่งกันอยู่ได้ทำไมตรงนี้ไม่เห็นมีศาลมีอะไรตัดสินเลยส่วนคนคนหนึ่งที่มีความจริงจังจริงใจไม่เคยไปปล้นไปเป็นมีอิทธิพลอะไรเลยแล้วก็ภาพที่โพสต์นั่นแหละตั้งแต่ปีห้าสามตั้งแต่เพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆไม่ภาพนั้นไม่ได้มีผลทำให้สังคมเป็นอะไรเลยแต่ภาพนั้นทำให้เขาถูกตัดสิทธิ์ชีวิตทางการเมืองตลอดไปอ่ะ ความยุติธรรมประเทศเนี่ยกับรัฐธรรมนูญปีหกสิบบอกว่าปราบโกงเนี่ยนะสุดยอดเลยแบบสุดยอดขนาดนี้ใช่ไหมการกระทำแบบนี้ไม่ใช่การกระทำที่แบบจะทำให้ประชาชนรู้สึกอยากจะจงรักภักดีมันถูกผลักให้ไปรู้สึกว่าประชาชนอ่ะห่างไกลจากสถาบันกษัตริย์เพราะสถาบันกษัตริย์ถูกเอามาใช้ทำให้คนรู้สึกว่าแบบนี้ไม่มีความยุติธรรมแบบนี้มันเกิดมาจากสถาบันกษัตริย์หรือเปล่าความศรัทธามันต้องเกิดขึ้นจากทำให้เขารู้สึกเข้าใจแล้วก็อยู่ด้วยอย่างมีความสุขแต่ความศรัทธาต่อสถาบันกษัตริย์กำลังถูกสร้างให้เกิดความกลัวความจะถูกกดขี่ข่มเหงแบบนี้นะมันไม่มีประชาชนใดๆในโลกนี้ที่จะยอมให้สิ่งนี้มันทำกับความรู้สึกของเขาได้ตลอดไปเพราะฉะนั้นการต่อต้านมันจึงเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากไอ้พวกที่ใช้เรื่องนี้แหละมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองตกลงแล้วเนี่ยไอ้คำว่าผิดจริยธรรมเนี่ยมันก็กว้างไพศาลซะอยากจะตัดสินใครก็ได้ก็อ้างว่าจริยธรรมจะไม่เพราะมันไม่ต้องมีบทพิสูจน์ทางกฎหมายไงก็แค่สงสัยเอาอะไรนิดๆหน่อยๆมาอ้างไม่ต้องพิสูจน์กันแล้วก็บอกว่าผิดจริยธรรมรูปภาพภาพเดียวก็ทำให้คนคนหนึ่งหมดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วความเชื่อถือความศรัทธาต่อสถาบันศาลต่อความยุติธรรมของประเทศครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าความยุติธรรมของประเทศนี่นะมันเป็นสมุดหนาๆหนังสือหนาๆอยู่เล่มหนึ่งฉีกออกไปฉีกออกไปจนทุกวันนี้ความยุติธรรมแล้วก็ของ <laughs> ของประเทศนี้นะมันจากมีเป็นพันหน้าตอนนี้มันเหลืออยู่กี่หน้าถึงสิบหน้าหรือเปล่าก็ในคอมเมนต์หนึ่งนะที่เขาพูดถึงเรื่องนี้กันเนี่ยเขาบอกว่าให้ตอนนี้เราอยู่ในยุคกลางหรือเปล่าวะที่เขาใช้ศาลศาสนามาตัดสินกันทางความเชื่อเออเป็นพวกนักบงนักบวชแบบเนี้ยไม่ไม่ต้องเอาความยุติธรรมในการสืบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วแล้วแต่เลยนักบวชหลับตาหรือไม่ก็ให้เดินลุยไฟกันเลยไหมเดินลุยไฟแล้วใครตัวไม่ไหม้เนี่ยแล้วก็จะถือว่าบริสุทธิ์แกว่งชิงช้าใครตกลงมาถือว่าคนนั้นมีความผิดไม่ต้องมีการตัดสินอะไรกันแล้วแล้วทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณช่อตลอดไปนะอันนี้ทางคอมเมนต์ของชาวโซเชียลเขาแน่นอนอยู่แล้วคุณช่อได้รับความเห็นใจจากคนที่รักและก็ศรัทธาในความยุติธรรมอันแท้จริงส่วนไอ้คนที่ยินดีปรีดากับการตัดสินที่มันบิดเบี้ยวนี้อันนี้ก็สุดที่จะเยียวยาแล้วแต่ความเชื่อและความคิดของแต่ละคนซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้อาจารย์ปิยบุตรออกมาพูดใช่ไหมออกมาต่อว่าวันแรกไงวันแรกทางพรรคก้าวไกลอาจจะช็อกหรืออาจจะสตันอันนี้ก็สุดแท้แต่ตอนถูกตัดสินตอนบ่ายแล้วปรินาออกมาโพสต์ปุ๊บพอตอนหัวค่ำอาจารย์ปิยบุตรก็ออกมาไล่ยาวเลยบอกว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันมันมาสะดุดอยู่ตรงที่บอกว่าพรรคก้าวไกลไม่ยอมออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเลยผมรอดูตั้งแต่ตอนเย็นแล้วจนตอนหัวค่ำเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยต้องออกมาโพสต์ก้าวไกลเนี่ยไร้น้ำใจไอ้คำนี้นะสิอาจารย์ปิยบุตรมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วอยู่ดีๆมาพูดพาดพิงกันทำไมไอ้พวกด้อมกับต่างๆจริงๆแล้วอาจารย์ปิยบุตรต้องหนักแน่นนะด้อมส้มที่เกิดจากหัวใจ เลือกพรรคก้าวไกลอันเนี้ยโอเคอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เถอะแต่คิดว่าคงจะมีขีดที่เหมาะสมแหละแต่ไอ้พวกที่เป็น ไอ โอ เนี่ยอาจารย์ปิยบุตรต้องหนักแน่นกว่านี้แม่งเข้ามามั่วตัวมาทำให้ภาพลักษณ์ของความรู้สึกความสัมพันธ์ของพรรคก้าวไกลกับอาจารย์ปิยบุตรมันห่างกันไปอาจารย์ปิยบุตรก็เลยเกิดการน้อยใจอีกวันหนึ่งบอกว่าจะยุติและโดนด้อมด่ามากไม่รู้สึกว่าช่วยเหลือบ้านเมืองตรงนี้ไม่ได้อะไรกลับคืนไปเลยตรงนี้มองดูรู้เลยอาจารย์ปิยบุตรเป็นคนก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่เชื่อมโยงไปถึงพรรคก้าวไกลทุ่มทุ่มสุดชีวิตในการช่วยหาเสียงซึ่งทั้งจิตและวิญญาณมันอยู่ในนี้อันนั้นแค่น้อยใจชั่วครั้งชั่วคราวก็ต้องเกิดการพูดคุยกัน <laughs> มีนักข่าวอยู่คนหนึ่งคุณอาจารย์ศิโรตม์บอกว่าผมท้าเลยถ้าอาจารย์ปิยบุตรเลิกยุ่งกับพรรคก้าวไกลนี่นะกระโดดถีบผมสองขาได้เลยอาจารย์ผมถีบไม่ได้สองขาถีบแล้วก้นจะเบ้าขอถีบทีละขาได้ไหมอันนี้หยอกหยอกหยอกคือรับรองได้ว่าไม่มีทางแค่น้อยใจชั่วคราวเดี๋ยวก็กลับมาเพราะว่าหัวใจมันอยู่ในนี้นะครับแล้วถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้เออต่ออีกนิดนึงคุณช่อนะนอกจากที่จะถูกกระทำสักขนาดนี้แทนที่จะเศร้าเสียใจต้องการกำลังใจอย่างเดียวเปล่าเลยแกสามารถให้กำลังใจคนอื่นต่อได้ในทันทีใช่ไหมแล้วยังอุตส่าห์ทำคลิปหนึ่งนะคลิปสั้นๆเหมือนกับสัมภาษณ์ตัวเอง
สวัสดีค่ะ พบกับคุยให้ชัด Special ค่ะ มาเป็นกรณีพิเศษตามคำเรียกร้องนะคะ เพราะว่าทุกคนอยากให้ดิฉันวิเคราะห์เหตุการณ์ที่คุณพรรณิการ์ วานิชค่ะ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตคุณพระ อันนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการประหารชีวิตสำหรับนักการเมืองกันเลยทีเดียวนะคะ คุยให้ชัดวันนี้ก็จะมาคุยว่าตกลงที่ถูกตัดสิทธิ์นั้นสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าทุกคนแปลกใจอะไรคะ ลืมไปแล้วเหรอคะว่าคุณพรรณิการ์โดนตัดสิทธิ์ไปแล้ว สาม ปีกว่า ตั้งแต่ยุบพรรคอนาคตใหม่นะคะ สิทธิ์ที่ถูกตัดก็คือสิทธิ์ในการไปลงสมัครรับเลือกตั้ง ตั้งแต่นายกอบตไปจนถึงสสนะคะ นางก็ไม่สามารถที่จะลงสมัครได้แล้ว แต่แต่ยังไงคะ นางก็ยังสามารถทำงานการเมืองอื่นๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เราเคยเห็นบทบาทของคุณพรรณิการ์มาแล้วนะคะ อย่างเช่นการเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกล การไปช่วยหาเสียงในเลือกตั้งท้องถิ่น รวมถึงบทบาทในการวิเคราะห์วิจารณ์การเมืองแบบตัวแม่ตัวมัมแบบแซ่บๆตัวมารดาตัวคลอดบุตร ก็ยังจะสามารถทำได้อยู่นะคะ ทีนี้ก็มีหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มีความเป็นธรรมหรือเปล่าสำหรับคุณพรรณิการ์นะคะ ดิฉันคิดว่าอันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ อย่าให้ต้องพูดเลยค่ะ พูดได้ไหมคะพี่จี้ ไม่ต้องพูดแล้วนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ดิฉันก็ไม่อยากให้โฟกัสเฉพาะกรณีของคุณพรรณิการ์ อย่าลืมนะคะ ก่อนหน้านี้มีนักการเมืองถูกตัดสิทธิ์ด้วยเหตุผลเรื่องมาตรฐานจริยธรรมหลายคนค่ะ ตั้งแต่คุณศิระเจนจาคะนะคะ คุณปรินาไกรคุปต์ อันนี้ก็เป็นกรณีที่โด่งดังนะคะ และมีอีกหลายคน แน่นอนว่านักการเมืองทำผิดโทษเท่าสามัญนะคะ เพราะว่าก็เป็นสามัญชนเหมือนกัน ไม่ได้เป็นแบบว่าผู้วิเศษแต่อย่างใด แต่ว่าโทษอาญาก็ว่าไปอาญา โทษแพ่ง โทษปรับก็ว่าไปตามแพ่ง แต่อีโทษจริยธรรมมันอย่างหวะเกินไปนะคะ สิ่งนี้ก็ควรถูกแก้ไขไม่ใช่เฉพาะเพื่อช่วยใครคนใดคนหนึ่ง แต่เพื่อที่จะให้นักการเมืองถูกตัดสินชะตากรรมด้วยปากกาของประชาชนผ่านการเลือกตั้งเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องมีปากกาอาญาสิทธิ์ใดๆ มาคิดแทนประชาชนว่าเขาควรจะได้เลือกหรือไม่ได้เลือกใครเป็นสสของเขานะคะ ส่วน ในด้านความเห็นส่วนตัวนะคะดิฉันก็คงต้องฝากกำลังใจไปให้กับคุณพรรณิการ์ถึงแม้จะรู้ว่านางน่าจะไม่ได้ต้องการแต่อย่างใดนะคะเพราะว่านางก็คิดว่าคงทำงานการเมืองต่อไปโดยไม่ได้รู้สึกรู้สาใดๆในความแซ่บในความปักแจ๋วดิฉันคิดว่านางก็น่าจะเหมือนเดิมทุกประการหรือแม้แต่อาจจะมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นรออีกหลายเลือกตั้งนะคะรวมถึงบทบาทในการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลรวมถึงฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลด้วยนะคะคิดว่าคุณพรรณิการ์ก็น่าจะมีบทบาทอย่างต่อเนื่องก็อยากให้ติดตามกันนะคะและอย่าลืม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้คุณพรรณิการ์นางจะไปที่งานของพรรคก้าวไกลด้วยนะคะงานของสมาชิกพรรค ก้าวไกลทั้งแผ่นดินนะคะก็ใครอยากไปให้กำลังใจก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้จัดที่กีฬาเวทหนึ่งนะคะบ่ายโมงเป็นต้นไปวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ค่ะ จบ
คุณเสียใจไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรบอกค่ะ <laughs> น่ารักน่ารักใช้ได้ใช้ได้แล้วใครมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ยังแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับแล้วคลิปนี้ก็จบลงนะครับขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีอยากจะมีแว่นตาสวยๆใส่แล้วรู้สึกเข้ากับใบหน้าได้ทุกๆรูปแบบทุกๆขนาดและทั้งอึดทั้งทนถืออยู่ปุ๊บหล่นมือปั๊บมันก็ยังอยู่ทรงอย่างเดียวอย่างดีเลยนะครับไอ้ไอ้ตรงนี้ที่สำคัญเนี่ยไอ้ที่มันรับร่องจมูกเนี่ยมันมันไม่ทำให้เราอึดอัดแล้วรู้สึกกดหน้านะครับอันนี้ดีมากแว่นตาของ ophtus นะครับคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ